ด่วน หนุ่ยคดีเด็ด อาการทรุดหนักรอการผ่าตัดมะเร็งต่อมลูกหมากระยะสุดท้าย ต้องบอกว่าทำเอาแฟนๆต่างใจหายเมื่อล่าสุดหนุ่ยคดีเด็ดอาการทรุดหนักรอการผ่าตัดมะเร็งต่อมลูกหมาก ระยะสุดท้าย เรียกได้ว่าเป็นคนที่หลายๆคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี สำหรับหนุ่ยคดีเด็ดหรืออัครพงษ์ วงศ์อินทรนักแสดงที่สร้างชื่อเสียงโด่งดังจากรายการคดีเด็ด และล่าสุดต้องบอกว่าขอส่งกำลังใจให้กับหนุ่ยคดีเด็ดที่ป่วยอาการทรุดหนัก รอการผ่าตัดมะเร็งต่อมลูกหมากระยะสุดท้าย พร้อมขอความช่วยเหลือสังคมในเรื่องของค่ารักษาในครั้งนี้ โดยงานนี้ทางด้าน เฟซบุ๊ก อัครพงษ์วงศ์อินทราก็ได้โพสต์รูปภาพและระบุข้อความว่า เนื่องจากตอนนี้หนุ่ยคดีเด็ดอาการทรุดหนักรอการผ่าตัดมะเร็งต่อมลูกหมากกลางเดือนนี้ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายพอสมควร หากเพื่อนพ้องน้องพี่ท่านใดที่มีความเมตตาอยากช่วยเหลือค่าใช้จ่ายเพื่อรักษาตัวโดยโอนผ่านบัญชี ธนาคารออมสิน ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม สี่ แปด เจ็ด สี่ แปด หนึ่ง แปด ห้า สาขาโชคชัย สี่ นายอัครพงษ์วงศ์อินทรกราบขอบพระคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ ล่วงหน้าไว้ด้วย ในขณะที่เพื่อนสนิทอย่างเล็กคดีเด็ดก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า อ้อยสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่ทุกท่าน ผมเล็กคดีเด็ด วันนี้ผมมาขอความช่วยเหลือจากผู้มีจิตเมตตาและใจบุญทุกท่าน ได้โปรดช่วยพี่แฮชแท็กหนุ่ยคดีเด็ด ด้วยนะครับ ซึ่งในตอนนี้พี่หนุ่ยคดีเด็ดป่วยเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากระยะสุดท้าย ผมจึงมาบอกบุญกับทุกท่านช่วยสนับสนุนเรื่องค่ารักษาค่าเดินทางที่บัญชีธนาคารออมสินสาขาโชคชัยสี่ ชื่อนายอัครพงษ์วงศ์อินทรักษ์เลขบัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม สี่ แปด เจ็ด สี่ แปด หนึ่ง แปด ห้า ผมเล็กคดีเด็ดต้องขอบพระคุณทุกท่านไว้นะ ที่นี้ด้วยขอบคุณครับ สุดท้ายทีมข่าวขอเป็นกำลังใจให้กับคุณหนุ่ยคดีเด็ดและครอบครัวด้วยนะคะ